สวัสดีครับ ผมนายตวนมาราวีกุโปะประธานสหกรณ์การเกษตรสายบุรีจำกัด สายบุรีนี้มัน เป็น เรารู้กันอยู่ว่าเป็นแหล่งผลิตบูดูนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สำหรับสมาชิกแล้วก็สหกรณ์เราก็ต้องการส่งเสริมตรงนี้นะครับ จากการที่เรา ทำบูดูแต่ว่า ปัจจุบัน เรากำลังหาช่องทางนะครับกับ สหกรณ์จังหวัดว่า เราจะ ทำยังไงให้เรามารับอย.ให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เรากำลังจะพัฒนานะครับให้บูดูเนี่ยสามารถที่เป็นขวดเล็กๆได้นะครับ เพราะว่าบูดูถ้าหากว่าไม่บรรจุภัณฑ์ในขวดเป็นแก้ว มันจะเปลี่ยนรสชาติถ้าอยู่กันหลายวันนะครับ อยากจะให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่ต้องการส่งเสริมเราหนึ่งก็คือว่าเราต้องการให้เขาส่งเสริมเกี่ยวกับโรงเรือนเพื่อในการเก็บบูดูให้มันดูดีนะครับ พื้นให้มันดูดีแล้วก็ ส่วนอีก อนาคตข้างหน้าเราอาจจะพัฒนาเหมือนเป็นผงเหมือนกับนมของเด็กนะครับ เราชงกับน้ำร้อนแล้วก็เราสามารถทานได้ แต่ว่าจุดที่เราต้องการจริง ๆ ก็คือเราจะการันตีว่า เราสามารถรับอย.ได้ แล้วก็เราจะการันตีว่าบูดูเราผลิตสะอาดจริง
บรรจุภัณฑ์ของเรามันมีหลายขนาด มีขนาดขวดคือขวดใหญ่ แล้วก็อันนี้ขวดกลางค่ะ แล้วก็มีแบบ ถุงด้วยอันนี้ถุงคือ เพื่อที่จะสะดวกในการส่งทางออนไลน์ขายออนไลน์ค่ะในอนาคตข้างหน้าอยากจะให้กลุ่มอาชีพของเราเนี่ย โตเหมือนกับ
มีกำลังการ
มีการผลิตที่มากกว่านี้ แล้วก็จะได้ ไปขายต่างจังหวัดอื่นๆอีกด้วยที่เรายังไม่มีออเดอร์จากจังหวัดนั้นๆค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำ หลายๆธุรกิจให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เกี่ยวกับ รวบรวมตอนนี้ก็รวบรวม ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับเพราะว่าเราในกลุ่มสหกรณ์เรามีหลายช่องทางในการจำหน่าย นะครับส่วนในด้านข้าวก็เหมือนกันนะครับเราจะจำหน่ายก็เหมือนกับว่าเป้าหมายก็คือว่าข้าวสารเนี่ย เหมือนปัจจุบันเขาทานมะจานูนะครับทางยะรังเขาก็ทำแล้วก็เขาจะดูแลเรื่องเมล็ดพันธุ์ด้วย นะครับเนี่ยเรื่องสหกรณ์ส่วนสหกรณ์ จะไม่กลัวในเรื่องของ สังคม ธุรกิจปัจจุบันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราจะพึ่งตรงนี้ได้นะครับ
สหกรณ์ได้ช่วยเหลือ กลุ่มนะด้วยการแนะนำความรู้ด้าน การทำบัญชี การทำโครงการอะไรเนี่ยเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็ต้อง ไปปรึกษาที่สหกรณ์ค่ะ